เรามาทำความรู้จักโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดกันนะคะ โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดมักเกิดจากการอุดตันของหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่มักเกิดจากไขมันที่สะสมพอกตัวหนาขึ้นในหลอดเลือด หลอดเลือดจะตีบและแข็งตัวจนทำให้การไหลเวียนเลือดไปยังกล้ามเนื้อหัวใจได้ลดลงค่ะ สาเหตุของการเกิดหลอดเลือดหัวใจตีบ ได้แก่ 1. เบาหวาน 2. โรคไขมันในเลือดสูง 3. โรคความดันโลหิตสูง 4. พฤติกรรมการสูบบุหรี่ เรามาทำความรู้จักตำแหน่งของหลอดเลือดหัวใจกันค่ะ โดยหลอดเลือดหัวใจจะแบ่งออกเป็น2ฝั่ง ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ฝั่งขวาแบ่งออกเป็น1เส้น หากเกิดการตีบตันจะทำให้เกิดความดันโลหิตต่ำลงและหัวใจเต้นช้าลงค่ะ ฝั่งซ้ายจะแบ่งออกเป็น2เส้น หากเกิดการตีบตันจะทำให้หัวใจล้มเหลวได้ค่ะ เมื่อหัวใจขาดเลือดไปเลี้ยงจะทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจตาย โดยเลือดไม่สามารถเข้าไปเลี้ยงหัวใจได้ เกิดจากการอุดตันของลิ่มเลือดหรือไขมันในเลือด ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจถูกทำลายค่ะ อาการของโรคหัวใจขาดเลือด 1. เจ็บแน่นหน้าอกคล้ายมีอะไรมากดทับ ระยะเวลาประมาณ 30 วินาทีถึง 15 นาที 2. เจ็บร้าวไปที่แขนข้างซ้ายหรือร้าวลงไปที่หลัง 3. เจ็บคอหรือบริเวณกราม 4. รู้สึกปวดท้องไม่สบายท้อง เวียนศีรษะมีเหงื่อออกมาก ตัวเย็นหน้ามืด หมดสติ 6. มีอาการหายใจหอบเหนื่อย หายใจไม่ออกนอนราบไม่ได้ โดยทั้ง 6 อาการนี้เป็นอาการที่แสดงถึงภาวะหัวใจขาดเลือดค่ะ อาการเตือนของโรคภาวะหัวใจขาดเลือด อาการเจ็บแน่นหน้าอก ถือว่าเป็นอาการนำที่พบบ่อยมากที่สุด แต่ไม่ใช่ทุกคนจะมีอาการนี้ ส่วนมากจะมีอาการเจ็บแน่นบริเวณกลางอกคล้ายมีอะไรมากดทับ อาจมีอาการร้าวลงไปคอ ไหล่ แขนข้างซ้าย มักมีอาการรุนแรงมากกว่า 20-30 นาที พักแล้วไม่ดีขึ้น วิธีการรักษาโรคหัวใจขาดเลือด 1. รักษาด้วยยาละลายลิ่มเลือด ในกรณีที่ผู้ป่วยมีการตีบแคบของหลอดเลือดหัวใจ 2. การฉีดสารทึบแสงเพื่อตรวจหาหลอดเลือดหัวใจที่ตีบแคบ โดยแพทย์จะทำการฉีดสารทึบแสงเพื่อตรวจดูหลอดเลือดหัวใจทั้ง 3 เส้น เพื่อทำการรักษาได้อย่างถูกวิธี 3. การใส่บอลลูนและขดลวด เพื่อเข้าไปถ่างขยายหลอดเลือดหัวใจ เพื่อให้หัวใจได้รับเลือดอย่างเพียงพอ เพื่อให้หัวใจได้ส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างเพียงพอ การฉีดสารทึบแสง และการใส่บอลลูนขดลวดเข้าไปขยายหลอดเลือด เป็นวิธีที่นิยมและประสบผลสำเร็จมากที่สุด เรามาดูตัวอย่างการฉีดสารทึบแสง เพื่อดูการตีบแคบของหลอดเลือดหัวใจกันค่ะ 4. การผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจ หรือที่เรียกกันว่าการทำบายพาส โดยวิธีนี้แพทย์จะเลือกใช้สำหรับผู้ป่วยที่มีการตีบของหลอดเลือดหัวใจทั้ง 3 เส้น หรือการตีบชนิดรุนแรง จะช่วยให้ผู้ป่วยดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษา จะส่งผลให้มีอาการของโรคที่แย่ลง หรืออาจส่งผลต่อชีวิตของท่านได้ค่ะ